สวัสดีค่ะ กำลังจะมาฝานฝานหน่อไม้เนาะค่ะ มึงหน่อไม้นี่ หน่อเบลือเลย ฝานสิต้มจืดใส่กระดูกหมูค่ะ ไง แกงสองหน่อเลยมื้อนี้ สองหน่อเบลือเพราะว่าบ้านนี้กินกินกับเป็นไงค่ะ นี่ กินกับเป็นไงบ่ค่อยกินข้าว ที่กินกับหลายกว่ากินข้าว สิปอกแล้วก็สิฝานแต่ว่าสิฝานแบบ ฝานแบบต้มต้มเปอะเนาะค่ะบ่ฝานแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นอันนี้สิต้มจืดแต่ว่าสิฝานแบบนั้นเวลาแกงนะมันอ่อนมันกินง่ายค่ะ ถ้าฝานแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะมันแข็งแบบที่เขาเฮ็ดขายมันแข็ง บ่มักแนวนั้นค่ะ ฝานหน่อไม้ต้มจืดค่ะ นี่ก็อ่อนอ่อนเลยเปลือกเปลือกตัวนี้ยังอ่อนอยู่เลย เนี่ยกินได้เบิดในอ่อน แต่ว่า หม้อใหญ่เลยแหละค่ะนี่สองหน่อนี่บ่แม่นน้อยๆนี่มันอ่อน อ่อนเบิดเลยนี่เสียดายคันสิเอาถิ่มก็ได้ หน่อไม้เขามาสดสด อ่อนอ่อน เชิญตามันออกซื่อแล้วก็จึงสิฝาน ยอดนี่อ่อนดีขนาดนี้ นี่ แกงเปอะเนาะค่ะจริงๆแกงเปอะก็แซ่บเนี่ยแต่ว่าซื้อกระดูกหมูมาแล้วก็ต้องสิมาต้มใส่กระดูกหมู ต้มแบบต้มจืดเนี่ย ฝานแบบแบบแกงเปอะ ถ้าเป็นตลาดที่เขาแกงขายเนาะต้มจืดหน่อไม้เนาะเขาเจ้าสิฝานเป็นชิ้นแบบนี้ฝานเป็นชิ้น แต่ว่าเขาบ่มักเขาว่าเวลาแกงนะมันมันแข็งมันบ่อ่อนคือแบบ ฝานแบบแกงเปอะมันสิอ่อนค่ะ ค่ะอันนี้หน่อไม้หั่นแล้วสิมาล้างน้ำแล้วก็สิเอาไปคั่ว คั่วใส่เกลือให้มันอ่อนอย่าค่อยต้มเอาน้ำออกนิดนึงแล้วก็จั่งค่อยสิเอามาต้มจืด เพราะว่าถ้าต้มไปเลยมันสิแข็งถ้าคั่วก่อนนี่มันสิอ่อนเนาะค่ะ พ่อแม่พาเฮ็ดแบบนั้นเนาะค่ะ ค่ะอันนี้หน่อไม้เนาะค่ะหน่อไม้ล้างแล้วซาวใส่หม้อแล้วก็เฮาเกลือโรยหน่อยหนึ่ง สิมาคั่วให้มันอ่อนซะก่อน คั่วคาหม้อนี่ล่ะค่ะเต็มหม้อเดียวมันก็ยุบลงเนาะค่ะให้มันอ่อนแล้วจั่งเอาน้ำเติมแล้วก็ต้มน้ำหน่อยหนึ่งเพื่อเอาความขมมันออก จั่งสิมาต้มจืดค่ะคันเฮ็ดแบบนี้มันสิหน่อไม้มันสิอ่อนเนาะ คั่วก็แม่นอุก็แม่นเนาะเฮ็ดให้มันอ่อนให้หน่อไม้มันอ่อนซะก่อนจั่งค่อย เอาน้ำเติมแล้วก็ต้ม คั่วใส่เกลือ เหยาะน้ำเพื่อบ่ให้หม้อมันไหม้ นี่ค่ะมันก็สิอ่อนใส่เกลือไปนิดนึงให้มันอ่อนเนาะค่ะ หน่อไม้อันนี้ต้มดนบ่ได้ดอกค่ะถ้าต้มดนมันมันสิจืดเนาะเพราะว่า มันสิคล้ายๆหน่อไม้หวานเนาะค่ะหน่อใหญ่ๆอะ ต้มออกนิดนึงเพื่อเอาความขมออกนิดเดียว คั่วแบบนี้อุแบบนี้แล้วค่อยเอาน้ำเติมต้มแป๊บเดียวแล้วก็เอาค่ะ นี่มันสิอ่อนจั่งซี้ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้มันสิอ่อนหน่อไม้สิอ่อน ถ้าเราต้มเลยมันสิแข็ง ถ้าเฮ็ดแบบนี้หน่อไม้อ่อนอ่อนแล้วก็หวาน อุนิดนึง ค่ะหน่อไม้อ่อนแล้วเดี๋ยวเราสิเอาน้ำลงไปต้มเอาน้ำเทลงใส่แล้วก็สิต้มไปอีกแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้หน่อไม้มันอ่อนแล้ว เนี่ยหน่อไม้อ่อนแล้วพอมันอ่อนอวยสวยแล้วก็เอาน้ำลงต้มแป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะเอาน้ำลงต้มต้มอีกนิดนึงแล้วก็สิเอาหน่อไม้อ่อนเลย แซ่บเลยค่ะถ้าเฮ็ดแบบนี้เพราะว่าเราคั่วให้มันอ่อนก่อนเราจึงมาต้มเอาน้ำออก เสร็จแล้วค่ะต้มจืด ต้มซีโครงหมู ใส่หน่อไม้สด เป็นต้มจืด เสร็จสับเรียบร้อยค่ะฝานแบบนี้เพราะว่ามันอ่อนดีเนาะค่ะที่เคยบอกค่ะเพราะว่า ถ้าฝานชิ้นใหญ่แล้วมันสิแข็งก็เลยฝานแบบนี้แซ่บค่ะเฮ็ดแบบนี้มันอ่อนหน่อไม้อ่อนกินก็แซ่บหวานดี เสร็จแล้วเรียบร้อยเมนูสองอย่าง แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเฮ็ดคลิปสั้นๆบ่เฮ็ดคลิปยาว อาหารเย็นมื้อนี้มีต้มจืดหน่อไม้สด ใส่ซีโครงหมู ผัด มะเขือยาว ใส่หมูสับ ใส่เต้าเจี้ยว ใส่น้ำมันหอย ซอสหอยนางรมแล้วก็แล้วก็พริกซอย ใบโหระพาแหน่ หอมๆ จบคลิปส่ำนี้แล้วค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ฝากช่องเล็กๆไว้นำแหน่เด้อค่ะ สุผู้สุคนสวัสดีค่ะ